ครับผม
เอ้ยมันได้จะอืด
สวัสดีครับ ช่อง รัตนบดีตอตีดินด่วนครับ วันนี้มาซอยงานอยู่ บ้านตุ่มน้อยครับตำบลภูเงิน อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษครับ งานผูกแขนเพิ่นรับราชการใหม่ครับเป็นลูกหลานในบ้านในซุ้มในตระกูลนะครับ นี่ พี่น้องมาจากทางสุรินทร์ก็หลาย เออย่าย มาเบิ่งทั้งพี่นะครับ อืม มาหลายคน
อย่าอย่าไปกินเด้อฉีดยาแล้ว
ยายลี่ ยายสอน
อันนี้
อย่ากินเด้อ
ยายผิน
นี่
แผนกซอยจุก็มี
เออ ห้ามกินเด้อฉีดยาเมื่อวานน่ะ
อืม โอ้ยขาวจนพุนเว้ยเนี่ย โอ้กินน้ำหรอก
เฮ้ยเขาดังไฟ
เออปิ้งเอายังพอว่านี่นี่เออ ปิ้งเอาแบบนี้ไข่อยู่ โพดโพด
โอ้ยบริสีดยาครบโอ้อย่าว่าเดือนไหนหาเดือนสามเดือน
หมู หอมเหิมอิหยังก็บ่ใส่ คันว่าเนื้อพอได้เพี้ยขมๆพอได้ไปแต่กินอยู่เด้
เอากระเทียมไปให้มันออกหน่วยเร่งดอกมัน
มาเห็นบ้านหัวหาจันบ่ ถอยเขาไปเขาออกมาเลยนะ
เร่งดอกมันหน่อย
เบียร์มันหลาย
บ่เขาเฮ็ดเอาเองโลดบ่ต้องไปซื้อเขา
นี่ครับ
ฮะ เอากะนมจืดเท่านี้แหล้ว
แผนกซอยจุก้อยหมูครับ
นมมันใส่ให้มันดีซื่อๆกับใส่
เอ็มร้อย
จ้ะใส่เอ็มลอยกับนมกับอัน
ขับเคลื่อนด้วย รีโอ
ฮะ
เอ็มลอยผงชูรส
นี่ครับ
ใส่เติมกาแฟไปนำ
หนูบาหนูบ่ได้
มาอยู่ทางพี่
เฮ็ดต้นแล้ว
ในสดบ่
บ่
ใบเขียวอยู่ตลอดเวลาเลยอยู่
อัดวิดีโอให้เขาเบิ่ง
เอาหมอเนี่ย
ไปเอาในเฮือน
ย้อน
แม่สิมาบอก
ยางสามรอบแล้ว
ขนาดเบียร์บ่กินก็ยังไอ้ จุสดๆเนาะ
อืม
สองเช้าเด้คือบ่ให้เปิด
ได้เขา เดี๋ยวอย่าได้เหรอ
น้ำจุลินทรีย์ก็เฮ็ดเอาเองเลยอยู่หั่น
แน่นอนเถอะ
ใจเจ้าของเก๊ก ใช่ของนครปฐมนะ
ต้นทุนมันหลายเด้เฮ็ดเอ่อซื้อของเก็บหลาย
เออมาตัวนี้เดี๋ยว
เฮาเฮ็ดเอาเองแค่น้ำเข้ามาเฮากับน้ำเปล่าเฮาบ่นี่เฮ็ดได้แค่ไข่ครับ
อืมมันหมอใหญ่นี่มาใส่
ชูรสกับกะปิแค่นี้
อืม ได้หยังมา
เขากินสุก
เออเนื้อสุกก็มา
หม้อนั่น
ขัวซอยเอาตัวเออนั่นสิกินแต่ดิบไปสิกินน้ำ
นี่ตัวเขาขัวมา อืม
มันปรุงเลยทีละ
ปรุงเลยแต่ละหั่นน่ะปรุงเลยนี่เด้เหลือแต่บักพริกกับข้าวคั่วตัวหั่นน่ะกับน้ำปลา
ในเฮือนมีหมดแหละ
เออเขาไปปรุงข้างในแล้วค่อยมาใส่ผัก
ว่าจังซั่น
มีเหมิดแต่ว่ามันเหมิดเออ
มีเหมือดเพิ่นว่า
อืม
มีอยู่แต่มันเบิด
มีเหมือนมันกัน
มีครบก็ว่าไปตัวเนาะเออ
เฮ็ดตัวกันว่ามีละเหมือนเนาะ
มีเหมือดเพิ่นว่าเว้ย
มี มีครบบ่ซุอย่างก็ว่าไปตัวเนาะ
แต่ว่ามีเหมิดนี่พังยากอะ
ก็ว่ามันเบิดเนาะไผสิไปกินได้เนาะ <laughs> พี่น้องเพิ่นมาหลายครับทางพู้นไปไปวุ่นวายพี่น้องทางสุรินทร์ทางรัตนะก็มานะครับ อืม
เธอเก็บด้วยกัน
เฮ็ดหยังกินน้อสองคนนี่กินข้าวกับหยังฮะ
ด้วยกันเก็บด้วยกัน
กินข้าวกับหยังเอ้าอิ่มแล้วนะคืออิ่มไวแท้
โอ้คือเก็บด้วยกัน
โอ้ยอิ่มไวแท้นะครับบรรยากาศทางที่มาครับแผนกห้องครัวครับมาดูเจ้าภาพทางนี้ครับมาเบิ่งเจ้าภาพทางนี้ครับอ้าวเขาเริ่มผูกแขนแล้วบ่อ้าวเอาผูกจั่งซี้เลยบ่ดีครับเอาเอาหมอพราหมณ์หมอมาบ่
มาเขามาเขาสิสวดเก้าโมง
เอาทั้งคือคือผูกจั่งซี้บัดนี้
ฮะพวกเขาเผาที่เมื่อเขาผูกก่อน
คือเดี๋ยว บ่เขามาช่วยงานมาผูกกันกันนั่นบ่
เขาเขาบ่ได้บอกซอยเขาบอกผูกแขนเลยบ่ได้เอาเขาไม่
เออผูกแขนแล้วก็กินข้าว
เขากินข้าวก่อนเขาจะผูกแล้วเขาถา
นำกันเออ ข้อยก็ว่าเอาคือบ่ว่าหมอพงหมอพราหมณ์คือจั่งคือมาคือผูกรวยหลายรวยหลายเนาะ
เขาสิเมื่อเขาก็ผูกแล้วหมอพระมันนัดเก้าโมง
โอ๊ย ข้อยก็ อ๋อ
เขาสวดสิบนาทีเขาว่า
ข้อยก็ว่า ครับ
เขาสวดสิบนาที
โอ๊ยหมอพราหมณ์ผูกพู้นแหล้วค่อยมาผูกเนาะ
เออกระซ้ำเขา
เราบ่ได้ฟ้าวเนาะแต่ข้อยก็สิ
หมอคนก็ได้ดอกเมื่อ
ออก ออกจากนี้ข้อยก็สิล่วงไปปราสาทพู้นเด้งานข้อยอยู่พู้นปล่อยลูกน้องถิ้มไว้อยู่หั้นน่ะ
อำเภอปราสาท
เออ
โอ้มาใกล้
เมื่อคืนก็มานอนอยู่เรือนนี่รถขุดอยู่พู้นแหล้วปราสาทโคกหนองนาอยู่หั้น
มีมีรถแก่รถแมคโครแล้วบ่
มีบ่ข้อยก็จ้างเขาเด้อมันสิอึดบ่คนรับจ้าง
โอ้รถรถแบบแล่นขึ้น
เออจ้างสามพันสี่พันมันก็บ่ต้องรับผิดชอบน้ำมันก็บ่ต้องเติมส่งแล้วก็แล้วเพราะว่าข้อยตีราคางานใส่ค่ารถดักรถแก่อยู่แล้ว
อ๋อ
ก็พอได้เฮ็ดอยู่นี่จากนี้ก็สามสี่งานอยู่บ้านเดียวน่ะ
ทางพุ่นมันเฮ็ดง่ายเด้มันมีนสสามทางนี้เฮ็ดยากเด้บ่มีนสสาม
เอาโฉนดเขาเลยที่ดินโฉนดเขา
แถวนี้มีแต่สปก
สปกมันเฮ็ดเพื่อการเกษตรได้อยู่
อันนี้พวก พวกมีรถแมคโครเป็นต้องมีลูกทำงานไอ้กรมที่ดินได้นี่พวกมีรถแมคโคร
ตัวนี้เฮ็ดเฮ็ดแต่นสสามเขา
ทางพุ่นของที่เขาเอง
โฉนด เออโอ้ข้อยว่าข้อยลืมกาแฟข้อยไปเอากาแฟมาก่อนนะครับบรรยากาศแต่บ้านเพิ่นมาช่วยงานโอ้ยลืมกาแฟเจ้าของเอ้ยอยู่นี่เอ้า พู้นน่ะ บ้าน ขี่รถลวงมาเสย เอ้า กลับไปเบิ่งบรรยากาศในครัวครับ แม่ครัว ครับ เนี่ยก็นี่ครับบรรยากาศบ้านๆครับ มันก็อยู่แบบนี้แหละฮะ ชีวิตไทบ้านนะครับ เดี๋ยวไปเบิ่งความคืบหน้าแผนก เอ่อ ซอยจุ ซอยจุหมู เนื้อขาวเป็นวันซอยจุ
นี่บ่ครับมึงอย่าไปนำคนบ่เขมรไหนมันพากันไปกินยาในพวกมัน
เอ๊ะ
เขมรดีดำ
มันดีแล้วเด้
ก็อยู่ก็ได้อยู่ลูก
เอามานำกันบ่มาอยู่บ้านเฮาเลยบ่
เออมาเฮ็ดหยังเบี้ยจังซี่มาหลายเอาหยังมา
สองคน
ลูกบักตี
เอาป้ายให้เขาไปซื้อยุ่มบ่ได้เอามา
เอามาให้ลุงก่อนเอาลุงสาว
เขาก็สิกิน
น่า วันนั้นเพิ่นก็อยู่ด้วยกันเพิ่นก็บ่ ส่งสิกกันนี่
กิน
พ่อใหญ่เพิ่นกินเข้าไปก็
แต่ว่าบ่เคยกินไหน
ว่า
อันนี้ก็บ่เคยกินมาโดนหรอก
เออปรุงมึงดูแซ่บบ่เนี่ย
แซ่บว่า
เจ้าแกล้งบ่คือว่าจะได้ขึ้นขึ้นน้ำไหลอะสิ
เนี่ยยามใดล่ะสิได้กินปลา
โอ้ยเดี๋ยวมันก็
เรื่องกับแจ่มหมดหรอ
อืม
เอาสำเร็จยังลูก
เมื่อวานเนี่ยบ่ได้กินข้าวเลย
กินแต่กันว่าของอย่าง
เฮ็ดกินแต่มื้อวานพุ่นน่ะ
โอ้นั่นอย่าง
บ่หาเด้
อ๋อขายแต่มื้อวาน
บ่มีบ่มีบ่มาคน เอา กระบวง นี่กระบวง กระบวงไม่มันสดเนาะ
ตัวนี้สิย่างเหรอเตี้ย
สวยมาใส่ไม่ได้แล้ว
อ๋อย่างก็ย่างเอาสำนั้นพอบ่ต้องคุมจังหลาย
หอมสวย สวยมาแบ่งสวยมา
ให้ให้ยายกินก้อนข้าวน่ะหิว
กินหมดทุกคนนี่
อืม
นี่จะเสาเนี่ย
นั่นเบิ่งบรรยากาศ
บ่แตงมาพี่
ใช่มันถูกกัน
อืม
เดี๋ยวสิเดี๋ยวสิบอกเขาแต่งมาดอก
บ่นี่ก็เห็นแล้ว
มีจักอย่างกับข้าวแกงก็มี
มันมีต้มปลาอยู่เด้
เออเออเออตักมาให้ยายสอนยายดิ เอา
บอกแล้วบ่ตี
ฮะ บอกหยัง บ่ข้อยบ่ได้บอกผู้ใด
ปะไง ว่ากินข้าวกันก็ มีต้มปลาอยู่ได้เนาะ
เอา เขาเฮ็ดต้มปลาอยู่ในครัวนั่นเด้
เออ
เดี๋ยวสิแต่งมาอยู่
ต้มหยังก็กินนั่นได้ก็ได้ดอก
อืม เอาแต่งให้เรากิน
ก็สอนเด้
โอ้ยเอาไปตั้งไว้ก่อนเดี๋ยวเขาก็มาดอก
ว่าหันว่าท่านไหนขึ้นนะ
ตามนี้นะครับคลิปนี้
งานก็เอาผักกัน
ฝากไว้ส่ำนี้ครับ สวัสดีครับ
ได้ฝาก